สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 นะคะ และราคาทองเมื่อวาน ราคาไม่เพิ่มไม่ลดค่ะ ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับลดลงแรงค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:24 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 33,850 บาท รับซื้ออยู่ที่ 33,750 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 34,350 บาท รับซื้อที่ 33,139 บาท 76 สตางค์ค่ะ เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 150 บาทค่ะ ส่วน spot gold นะคะ เมื่อคืนมีการปรับลดลงอยู่ที่ 6.8 ดอลลาร์ค่ะ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1984.20 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1985.760 เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.17% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 36.002 เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.53% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ และราคานี้นะคะยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ